แล้วก็ล่าสุดกรณีเกี่ยวกับมาตรการของสหรัฐอเมริกาที่จะเป็นเจ้าโลกในทางเศรษฐกิจด้วยในทางความมั่นคงด้วยเนี่ยจีนกับรัสเซียครับประกาศร่วม ต้านมาตรการคว่ำบาตรฝ่ายเดียว นะเพราะว่าสหรัฐก็ใช้มาตรการทางเศรษฐกิจกดดันคว่ำบาตร
Город стал символом богатой истории
รัสเซียนะ ล่าสุดนายกหลี่เฉียงของจีนเนี่ยให้การต้อนรับ
современного развития дружбы.
На небе есть рай,
นายกของรัสเซีย
а на земле
ค่ะ
นะมิคาอิล
Ханчжоу. Это означает,
Об этом нам уже сказали очень многие
มิซูสติน ที่เดินทางไปเยือนจีนฮะ
อื
члены китайской делегации.
ม
หลังจากที่
Прежде Центральному комитету Коммунистической партии Китая
สีจิ้นผิงเพิ่งเจอกับ โดนัลด์ทรัมป์ไปนะ
ค่ะ
двадцатого
แต่นี่ฮะ
наши отношения России и Китая находятся
จีนเปิดบ้านต้อนรับ นายก ของรัสเซีย
на самом высоком уровне за
ค่ะมี
แล้วมีแถลงการร่วมกันออกมา
всю многовековую историю,
ค่ะ โดยจีนและรัสเซียเนี่ยก็ยังกล่าวถึง
но и продолжают динамично развиваться по всем направлениям,
ความจำเป็นในการป้องกันไม่ให้บางประเทศ
несмотря на
ใช้อำนาจ
различные препятствия.
Китайская сторона готова с российскими коллегами в духе важных договоренностей наших лидеров
ผูกขาดและครอบงำในบางส่วนของเศรษฐกิจโลกทั้งนี้แม้จะไม่ได้ระบุชื่อประเทศโดยตรงนะคะ แต่ด้วยถ้อยคำดังกล่าวก็ถูกมองว่ามีเป้าหมายหมายถึงสหรัฐอย่างชัดเจนค่ะ
укреплять стратегический диалог, углублять
โดยรัสเซีย
ก็จะเป็นใครไป
взаимодействие во всех областях,
ตอนนี้
ไม่ได้หรอกหมาย
เออ
чтобы
ถึงลุงทรัมป์ผมนี่แหละ
ก็รัสเซียกับ
эффективнее защищать наши
จีนจับมือกัน
ใช่ไหม
นะ ก็ต่อต้าน
интересы в области развития и
เอ
สหรัฐนะ
безопасности.
อแล้วเขาก็จะร่วมมือกันทั้งเรื่อง
คะเรื่องเศรษฐกิจ
Символом богатой истории
พลังงานเกษตรอุตสาหกรรมอวกาศเศรษฐกิจการพัฒนา
ค่ะ
современного развития дружбы.
นะแล้วก็ยืนยัน ว่า
На небе есть рай,
เป็นการลงนามความตกลงหุ้นส่วนไร้
а на земле Ханчжоу.
ขีดจำกัด
Об этом нам уже сказали
นะขยายขอบเขตต่อเนื่อง
члены китайской делегации.
หลังจากที่ลงนามกันไปเมื่อปีหกห้า
Центральному комитету Коммунистической партии Китая
นะ นี่ แล้วก็จะไม่ให้
наши отношения
ประเทศบางประเทศ
находятся
นะใช้ อำนาจผูกขาดครอบงำบางส่วนของเศรษฐกิจโลก
на самом высоком уровне за всю многовековую историю,
ค่ะ
นะ
но и продолжает динамично развиваться по всем направлениям, несмотря на
รวมไปถึงเรื่องคว่ำบาตรจากตะวันตกเนี่ย อันนี้มันหมายความว่าอะไร มันก็จะหมายความรวมไป ถึงว่าสมมุติ
различные препятствия.
Китайская сторона готова с российскими.
ถ้า สหรัฐมีมาตรการคว่ำบาตรหรือเอาง่ายๆรวมไปถึงการยึดทรัพย์อะ
อา
นะ โดยไปยึดทรัพย์เครือข่ายที่อ้างว่าเป็นบุคคลในอำนาจของรัสเซียสมมุติ
อา
อันนี้จีนก็ไม่ต้องปฏิบัติตามสหรัฐก็ได้
อืม
เพราะว่ามีความตกลงร่วมกับ
รัสเซีย
รัสเซียอยู่
ค่ะ
นะนี่คือจีนกับรัสเซียอีกขั้วหนึ่ง ของ ขั้วอำนาจในภูมิรัฐศาสตร์โลกปัจจุบัน
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นไทยเราเองอยู่กลางเขาควายอ่ะ
อืม
กรณี ไทยกับกัมพูชาตอนนี้
ค่ะ
นะ จีนก็อยากจะมีบทบาทในกัมพูชาต่อ
อืม
นะเพราะว่าเขาถึงขนาดสร้าง ฐานทัพท่าเรือให้กันแล้วอ่ะแต่สหรัฐก็ต้องการยื่นจมูกเข้ามาในกัมพูชา
ท่าเรือ ค่ะ
นะก็เลยพยายามที่จะ ใช้ฐานะของตัวเองเนี่ยมามีบทบาทอ้างสร้างสันติภาพ
ค่ะ
แต่เอาเรื่องภาษีเนี่ยมากดดัน นะทั้งไทยและกัมพูชา นะแล้วก็ไทยเราเองตอนนี้เมื่อเซ็นปฏิญญาแล้วเนี่ย นะมันเป็นปฏิญญาที่ไม่มีผลผูกมัด
ค่ะ
แต่การกระทำนั้นต้องเป็นไปตามข้อตกลงระหว่างสองประเทศ ซึ่งเราตกลงกับเขาเขายอมสี่เงื่อนไข
ค่ะ
นะทีนี้ไอ้เรื่องปราสาทตาควายเนี่ยกองทัพล่าสุดโดยรัฐมนตรีกลาโหมพูดเองเลยนะ ถ้ากัมพูชาไม่เคลียร์เรื่องนี้ ก็ไม่จบเหมือนกัน
อืม
นะเรื่องปราสาทตาควาย
ค่ะ
ต้องเป็นของประเทศไทย นะก็เดี๋ยวมีรายละเอียดเพิ่มเติมฮะ นะ แล้วก็จีนล่าสุดที่เป็นประเด็นข่าวก็คือสื่อซินหัวฮะ รายงานศาลจีนพิพากษาประหารชีวิต ห้าสมาชิกแก๊งสแกมเมอร์ที่ก่อเหตุในเมียนมา
ค่ะ
คงจำได้ที่จีน สนับสนุนหรือว่ากดดันให้เมียนมาเนี่ยเปิดปฏิบัติการแล้วจีนส่งเครื่องบินมารับเองเลยเนี่ย นะอยู่ที่เขตโกกั้ง นะชายแดนเมียนมาจีน นะ กลุ่มนี้ถูกจับกุมตัวไป
ค่ะ
เป็นหนึ่งในขบวนการใหญ่ฮะ โดนทั้งข้อหาฉ้อโกงพนันออนไลน์บังคับค้าประเวณีนะแล้วก็ ธุรกิจสแกมเมอร์หลอกลวงต้มตุ๋น นะ ประหารชีวิตห้าราย นะแล้วยังพิพากษาอีกสองราย โทษประหารชีวิตเหมือนกันแต่ลงรอลงอาญาสองปีนะ
ค่ะ
นะแต่ที่ประหารเลยนี่คือห้ารายฮะ เนี่ยศาลตัดสินประหารชีวิต นะคือกลุ่มนี้ มีฐานปฏิบัติการอยู่ในเขตโกกั้งสิบหกรายห้าราย ได้รับโทษประหารชีวิต อีกสองรายโทษประหารชีวิตรอลงอาญาเอาไว้ นะนี่คือคดีล่าสุดที่ทาง ศาลจีนมีคำพิพากษา
ค่ะ
นะ สมาชิกแก๊งสแกมเมอร์ในเมียนมาที่มีการจับกุมไปได้ก่อนหน้านี้
ค่ะ
นะ ก็ถือได้ว่าเป็นการลงโทษอย่างเด็ดขาดนะ ส่วนที่ไต้หวัน ไต้หวันก็ได้มีการดำเนินคดีกับเครือข่าย Prince Group
ค่ะ
นะที่ถูกทางสหรัฐอเมริกาดำเนินการยึดทรัพย์เป็นบิตคอยน์กว่า
อืม
ห้าแสนล้านบาทอะ
ค่ะ
แต่ไต้หวันเนี่ยเขาก็มีการตรวจสอบฮะ เส้นทางการเงินแล้วในที่สุดอัยการฮะอัยการของไต้หวัน
อืมขอ
ก็ตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจไล่ตอบตรวจสอบสืบสวนมาตั้งแต่ สิบห้า ตุลา นะแกะรอยทรัพย์สินเส้นทางการเงินของ Prince Group ในไต้หวัน
ค่ะ
เปิดปฏิบัติการบุกบ้าน นะสำนักงานของผู้เกี่ยวข้องระดับสูง นะทั้งหมดเนี่ยสี่สิบเจ็ดแห่งนะไปตรวจค้นอยู่ในกรุงไทเป
ใช่ ค่ะ รวมถึงบริษัทการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ไต้หวัน ปรินซ์ แล้วก็บริษัท Alpha Connect Investment นะคะ ผู้ต้องสงสัย ยี่สิบห้า คนค่ะ ซึ่งถูกระบุว่าเป็นตัวการสำคัญ ก็ถูกควบคุมตัวไว้ แล้วก็มีการเรียกพยานมาสอบปากคำ สิบ คนค่ะ
ครับ มีการยึดอายัดทรัพย์สินนะฮะไม่ว่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์ นะ อาคารที่พักอาศัยหรูหรา
ค่ะ
รถหรูอย่างโรลส์รอยซ์เฟอร์รารี่ลัมเบอร์กินีบัญชีธนาคารหกสิบบัญชี
ค่ะ
ทรัพย์สินที่ยึดมูลค่า สี่พัน ห้าร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์ไต้หวัน
ค่ะ
หรือคิดเป็นเงินประมาณ สี่พัน กว่าล้านบาทคือเงินไต้หวันพอๆกับเงินไทย
อา
นะอันนี้คือปฏิบัติการที่ไต้หวันฮะ นะได้มีการดำเนินการคือเครือข่ายของเฉินจื้อ
ค่ะ
นะ ซึ่งเฉินจื้อเนี่ยถูกดำเนินคดีทั้งอาญา ทางแพ่งยึดอายัดทรัพย์นะที่สหรัฐนะ โดยกระบวนการยุติธรรม อันนี้ชัดเจน
ค่ะ
แล้วอันนี้ปปงไทย ดี เอส ไอ นะก็ประสานข้อมูลปปงนี่ขอข้อมูลไปแล้ว ก็คงอยู่ระหว่างการตรวจสอบแล้วจะต้องมีรายละเอียดออกมาเร็วๆนี้แหละสำหรับปปงไทย
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรเลย
ค่ะ
แต่ต้องตรวจสอบบนฐานของข้อมูลไม่ใช่ว่าเห็นชื่อบริษัทชื่อปริ้นแล้วมันจะใช่หมดไง
อืม
มันไม่ใช่ว่าบริษัทนี้ชื่อปริ้นบริษัทนี้ชื่อแล้วใช่หมด
ค่ะ
แล้วอันนี้ต้องแยกแยะอันนี้เนี่ยต่างจากกรณีของ กลุ่มที่รังสิมันต์โรม
เออ กลุ่มเบนสมิธ
นะที่ไอซ์ออกมาบอกทำไมละเว้นไม่ดำเนินการ
อา
นะเบนสมิธอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เบนสมิธเนี่ยไม่ได้ถูกกระบวนการยุติธรรมสหรัฐดำเนินคดียังไม่โดนเลย
ค่ะ
ที่มีชื่อน่ะอยู่ในบัญชี ที่สสสหรัฐเสนอแนบท้าย จะออกเป็นกฎหมายตั้งหน่วยงานหนึ่งขึ้นมาแล้วหน่วยงานนั้นเนี่ย
อืม
จะพิจารณาดำเนินการกับคนในบัญชีชื่อเหล่านี้
เออ
นั่นคือนักการเมืองสหรัฐเสนอกฎหมาย
ค่ะ
แต่กรณีของเฉินจื้อนี่คือกระบวนการยุติธรรมสหรัฐจัดการแล้ว หลักฐาน มันคนละระดับกัน
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นของเราเนี่ยต้องบี้อะไรไอ้เครือข่ายเฉินจื้อในบ้านเรามีไหม
อืม
ส่วนกรณีเบนสมิธหรือกรณีของใครก็ตามแต่ก็ต้องไปตรวจสอบถ้ามีหลักฐานก็จัดการ
ค่ะ
แต่ไม่ใช่เอามาเล่นการเมืองดิสเครดิตเปลอะไปหมด
ค่ะ
นะแล้วก็ถูกเขาฟ้องดำเนินคดีด้วย
ถูกฟ้องอยู่
นะ
ค่ะ
อันนี้คือความคืบหน้าเรื่องนี้ในต่างประเทศ
ฉลองครบรอบ ห้า ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ ห้าพัน บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้า Top News ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล หก ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รางวัล
และ voucher ทัวร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ รางวัล
รวมมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ แอท Top Shopping พิเศษโปรโมชั่นถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซื้อ member ทุก สอง ใบ รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์